โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ โจโจโจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
รออะไรกันอ่ะไปเลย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 
แล้วเกียวไม่เงาแล้วเกียวไม่เงา เอาหนีไปไหนล่ะน้องมานี่สิจ๊ะ ไปไหนคะน้อง นี่พี่อยู่ข้างหลังน้องเนี่ย ไอ้ดักแชทอะไรวะ เงินทองโอเค
เฮ้ยกลับมารวมกัน
เชิญให้เขาแยก
โอ้ยไม่รู้เลยรถคันไหนของเขา
ซ่อมไปซ่อมไปพี่
ไม่ได้กู มีคุยคนหล่น
ลงมา
มีคนหล่น
ไอ้พวกเราลง
โอ้โทษ ระวังคนระวังคนระวังคน
ไหวเพื่อนไหว
สวัสดีอย่าลืมล็อกรถ
ไป กลับมาก่อนถอยกลับมาก่อน
ถอยมาถอยมาเฮ้ยมึงทำไม่ได้เพื่อนไปช่วยเพื่อนเลยไม่ทันแล้ว
อย่าลืมล็อกรถ
ล้มอีก โอเคโอเคโอเค ดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้าสองคนพอ
กลับไปเล่นกับเพื่อนพี่
บังเบรกข้างหน้าเลยบังเบรกข้างหน้า
อย่ามาเล่นตรงนี้ไปออกไป
เอ็งจะบ้าป่ะมึงไงเฮีย ไปอยู่ลงมาดิ
รถแม่งแตก
กกักกู
ตกปืนปืนปืนตกรถปืนตกรถ อุ้ยข้างหลังลืมไป
จะไปไหน มึงรีเซ็ตที่อะไรไอ้สัตว์โง่ ยังมีดีแค่นี้เหรอไอ้ควาย
ซุปเปอร์เยอะๆนะซุปเปอร์เยอะ
โง่เหรอไอ้ควายโง่เหรอฮะโง่เหรอ โง่จริงยังไม่ได้เล่นเลยบัฟเลยควายเป็นเหี้ยอะไร เล่นปากไม่เป็นหนอ
ๆลืมไปข้างหลังรถมันยิงไม่ได้
เจอต่อไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอต่อ
เขาเยอะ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 กลับมา
ยิงเอาด้านซ้ายยิงด้านซ้าย ไม่ไหน
ตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปนี่ปืนมันให้ พี่หนูขอโทษ มันรอดไปคนมันรอดไปสองคนนะปืนมันอ่ะ
ใจเย็นไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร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 อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน
เฮ้ยฟังฟังนี่ฟังเพื่อนฟังเพื่อน
ฟังนะฟังนะอยู่รถตัวเองแล้วนะตอนนี้
มีศพไหนไม่พอไหม
มึงฟัง
มีศพไหนเหลือปะ
มึงห่อตอนนี้เลยห่อเลยแล้วไปเลย
มีศพไหนเหลือปะ
รีบห่อรีบห่อจะได้ดูว่าเหลือใครบ้าง
ห่อเลยห่อเลย
ใครไม่มีถุงห่อปล่อยเลย
ไอ้
เจ้าขอห่อ
ตาสองนายบัว
ไปไหนไปที่ไหนไปที่ไหนไปรวมไหน
ป้ามาป้า
ใครมีถุงห่อให้หน่อย
โอ้โหแล้วมึงไม่เตรียมถุงกันมาว่ากูไม่เข้าใจเลยพูดหมดแล้วนี่
มาใครไม่มีถุง
มันต้องล้มเหรอ
พี่จะขาว
มีใครมีถุงอีกไหม
อุ้มไปเอาถุงได้นะอุ้มไปเอาถุงได้เฮียพวก
มีถุงไหมพี่
เฮียพวก
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวจะดุ้ม
ใช่ไหม
อันนี้เป็นรถใครเป็นรถใคร
อะไรไปเลย
โอเล่เลขอะไรโอเล่เลขอะไรเพิ่ง
นี่มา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 เอามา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 เอาศพ
ออกเลย
มาเอาศพอุ้มท่าสองนะอุ้มท่าสองอุ้มท่าสองป้ามีถุงเปล่า
มี
เออลืมไปว่าไม่ต้องขี่หลัง
มีหนูมีตอนนี้
โทษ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 
แม็กป่ะ
พี่โทมัสรอดอยู่คนเดียวอ่ะเฮ้ยแกไว้ตรงไหนของโลกวะเนี่ย
ก็
แม่งมาทางเดียวกันหมดเพื่อนกันเนาะ ไปทำดีกว่านึง ขอปล้นก่อนแล้วกัน ดูหน่อยว่ามีอะไรมั่ง มันปล้นไม่ได้อ่ะ ไอชิบหาย มีคนปะเนี่ย อะไรเนี่ย มันบอกไม่มีคนน่ะ โอ้ช่างมัน ใครเอารถเข้าถ้ำวะน่ะหาทำว่า หาทำจริงๆเลยแก๊งเราอ่ะ ก็เอารถเข้าถ้ำอ่ะ หาทำ แม่งเขาดีไม่เคยขับด้วยไอ้เชี่ย เชี่ยขับไงวะเนี่ย เป็นไรไปก่อนแล้วกัน ลงตรงไหนช่างมันอ๋อโอเคจำได้แล้ว โอเครู้แล้วตรงไหน ไอ้นี่ไง <laughs>